สวัสดีทุกท่านครับ ขอบคุณมากที่ดำเนินงานมาอย่างเรียบร้อยดีในระยะเวลา1 ปี ถ้าเรานับตั้งแต่วันเริ่มต้นที่เรานำหนังสือมาที่นี่คือวันที่ 6 ธันวาคมปีที่แล้ว วันนี้วันที่ 3 ธันวาคม ขาดอีก 3 วันก็จะครบปีพอดี 1 ปีที่ผ่านมาผมได้มาเห็นว่าเราก้าวหน้าไปเยอะมากเกินกว่าที่คิด ก่อนที่เราจะเริ่มประชุมกันเมื่อกี้นี้ผมก็มานั่งหลับตาพิจารณาดูว่า ความสำเร็จทั้งหลายนั้นนะมันเกิดขึ้นจากอะไร แน่นอนเรารู้ว่าไม่ใช่ เกิดจากการเริ่มต้นของคณะทำงานที่มาจากกรุงเทพ ไม่ใช่ความสำเร็จจากการที่เรามีหนังสือ ไม่ใช่ความสำเร็จจากการที่เรามีการสื่อสารติดต่ออะไรอย่างดี แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้ว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้นเพราะเราเข้ามาถูกที่ เรานำเรื่องวิชาความรู้เรื่องสติปัญญาเข้ามาหาเรื่องศาสนา เรื่องศาสนากับความรู้และสติปัญญา ดำเนินมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ ตั้งแต่สมัยที่มนุษย์รู้จักพระเจ้า พระเจ้าสอนมนุษย์เรื่องศาสนาด้วยวิธีการของความรู้และสติปัญญา เพราะเราคิดถูกที่เรานำเอาวิชาความรู้และสติปัญญาเข้ามารวมกับ ศาสนา สองอย่างนี้จะไปด้วยกันได้อย่างดีเสมอ แต่ในขณะเดียวกัน ผมพยายามย้ำตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่เราเข้ามาที่นี่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราต้องไม่ปล่อยให้เข้ามาพร้อมกับ ศาสนาและความรู้และสติปัญญาก็คือเรื่องการเมือง เพราะถ้าเมื่อใดก็ตามการเมืองเข้ามายุ่งเกี่ยวกับความรู้และศาสนาเมื่อนั้นจะเกิดความขัดแย้งทันทีเพราะฉะนั้นอยากจะบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นและบัดนี้และต่อไปในภายหน้าว่าโครงการของเราพยายามแยกการเมืองไป เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มพูดถึงเรื่องการเมืองวิธีการของเราจะเปลี่ยนไปหมด ความรู้อย่างบริสุทธิ์ศาสนาอย่างบริสุทธิ์จะถูกการเมืองเข้ามาแทรกแซง เมื่อถูกการเมืองเข้ามาแทรกแซงสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือผลประโยชน์ เราอย่าพูดถึงผลประโยชน์เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราเมื่อเราดำเนินงานหมุนเวียนหนังสือในมัสยิดสองสิ่งที่เราไม่อยากให้เข้ามาคือการเมืองและการค้า จะไม่มีเรื่องธุรกิจจะไม่มีการขายสินค้าจะไม่มีการโฆษณาอะไรทั้งสิ้นในกิจกรรมที่เราทำอยู่ สิ่งใดก็ตามหนังสือชุดใดก็ตามถ้ามาด้วยวิธีการค้าหรือมาเพื่อโฆษณาเผยแพร่การเมืองเราต้องเอาออกไปเพราะว่าท้ายที่สุดเราจะควบคุมการเมืองและการค้าไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อใดที่เราทำให้ หนังสือและการเรียนรู้กับศาสนาไปด้วยกันอย่างบริสุทธิ์เราจะทำงานเป็นผลสำเร็จอย่างที่เห็นกันอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกนี้เป็นเพียงพื้นฐาน ผมไม่อาจจะกำหนดได้ว่ามันจะดำเนินไปอย่างไร คณะที่ทำงานมาจากกรุงเทพมาจากที่ไหนก็ตาม ไม่อาจจะบอกได้ว่าการดำเนินงานของระบบหนังสือหมุนเวียนในมัสยิดมันจะไปทางไหน คณะทำงานที่นี่เองจะเป็นผู้กำหนดว่ามันจะเป็นไปอย่างไร และประสบผลสำเร็จอย่างไร เรามีวิธีการเท่านั้น เรามีเป้าหมายให้เห็น แต่การเดินจากต้นทางไปจนถึงปลายทางนั้น เรากำหนดไม่ได้ ท่านทั้งหลายต้องกำหนดเอง และจะต้องดำเนินเองทั้งสิ้นนะครับ ทั้งสิ้น เท่าที่ผมเห็นนี่คือความสำเร็จ ความสำเร็จในระยะเวลา1 ปีมาถึงขณะนี้นับว่ายิ่งใหญ่มาก เราทำงานนี้ในนามของพระเจ้า เมื่อเราทำงานในนามของพระเจ้าย่อมประสบความสำเร็จ